ยักษ์ใหญ่T-S 90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็หลังจากน้าแกลองไปเที่ยวหนึ่งแล้ว ก็ ปรับจานแล้วก็ลงใหม่ ไม่ค่อย ลึกนะเนี่ย ไม่ค่อยลึกเลย อันนี้3จานนะพื้นที่ โอ้ยตายเป๋ ขานขี้เมาจริงอะ นาก็ปรับจานอันนั้นลงนะแต่ว่าไม่ค่อยลึก ประมาณ2ที่ประมาณ5ไร่ แต่ว่าเราจะซ้ำ2รอบนะคะ เดี๋ยววิ่งค้าง พี่ถามว่าแปลงมันก่อนที่เราไปไถวันนั้น เขาจะปลูกอะไรเขากี่ไร่14ไร่นะคะ แปลงนั้น เขาจะปลูกแตงโมค่ะ พื้นที่จริงๆเขาก็ปลูกหลายอย่างจริงเขาปลูกผักหลายอย่างหลายอย่างโอ้ยลิ้นพันกัน หลายอย่างเลย เขาก็ แต่รอบนี้คุณลุงคุณป้าเขาจะปลูกแตงโมค่ะแต่บอกเขาจะปลูกแตงโมแหละ เพราะว่าถ้าปลูกแตงกวาแกต้องทำอะไรนะ ทำค้างเขาเรียกว่าทำค้างด้วยหลายเรื่องอะไรอย่างนี้ก็รอบนี้จะปลูกแตงโม จริงๆเนื้อที่แปลงนั้นก็14ไร่ลงผ่านตามเดี๋ยวอีกรอบนึงแกบอกว่าเดี๋ยวแกโรยปูนขาว ฉีดยาคุมก่อนแล้วเดี๋ยวถึงจะเจ็ดจานซ้ำอีกรอบนะคะ อันนี้ก็งานคิวงานจอง จริงๆงานนิดเดียวอะ ถ้าเกิดเป็นของเจ้านอกๆจริงอะเราจะไม่ค่อยรับแต่นี่คือเจ้าประจำเพราะว่าในพื้นที่สวนยางใน200ไร่เนี่ยเราตัดหญ้าของเขา อันนี้คือ ผู้จัดการแกจะปลูกสับปะรด ที่ว่างตรงนี้ด้วยความยางมันตายยางมันแก่ บอกส่งเคราะห์แกบอกขอส่งเคราะห์แล้วส่งเคราะห์เขาไม่ให้โค่นทีมันไม่ถึงอายุยางแก่ แต่มันก็ตายลามมาไปเรื่อยแหละ เนี่ย ยางแก่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็เดี๋ยวไปข้างตรงมุมนู้นอีก แล้วก็มาตรงนี้2ที่ก็ประมาณ5ไร่ไม่เยอะแต่ว่าจะใช้เวลาสักนิดนึงแหละเพราะว่า เราต้องซ้ำ2รอบนะคะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ แปลงนี้ดินออกจะแข็งๆนะคะ แล้วก็วันที่12ที่โอทอดกฐินไปกัน ตากล้องไม่ได้ไป มีพี่ที่ไป เม้นมาบอกด้วยว่าไปว่าคนไม่เยอะ ขอบคุณนะคะที่เม้นมาบอก หนูไม่ได้ไป สารภาพมันก็ได้ตื่นสาย ตื่นสายมากเมื่อวันที่11อ่ะพอดีเพื่อนอ่ะ มันจัดวันเกิด แล้วก็ลากยาวไป ปาร์ตี้วันเกิดเพื่อน นิดหน่อย แล้วก็ตื่นสายแต่เราภาพเลย อะไรอย่างเงี้ย อ๋อขยับห่างนิดนึง อ่ะ ขยับ มันไม่ค่อยลึก ดินมันจะแข็งด้วยนะนี่ปรับอีกรอบนึงแล้วนะคะ ตะกี้รอบนึงละแกวิ่งไปรอบนึงแล้วแกปรับมาอีกรอบนึงแล้วก็เลย มาแล้วอีกตรงนึงก็อยู่ตรงมุมนี้ ตรงนั้นก็ยางแก่ยางตายเหมือนกันที่ว่างๆผู้จัดการเขาปลูกสับปะรด อย่างที่บอกแหละเจ้าประจำเรา ต้องทำ เดี๋ยวยังค้างตรงไหนต่อตะกี้อ๋อ วันทอดกฐินนะตากล้องไม่ได้ไป เพราะว่า สารภาพเลย วันที่11อ่ะเพื่อนวันเกิดเพื่อน วันเกิดลูกเพื่อน จริงๆก็เพื่อนมันอยากเจอแหละ ก็ไปนั่งคุยกันสังสรรค์ปาร์ตี้กันนิดหน่อยแต่ว่าดึก ลากยาวเลยตื่นสาย ป้าปลุกป้าถามไอ้หนูเหรอไหนหนูจะไปวัดป่ะเนี่ย ถามกี่โมงแล้วป้าบอก8 โมงกว่า โอ๊ยไม่ไปแล้วไม่ทันแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ทันแล้วโอ้ยแย่เลยปกติไม่เคยตื่นสายนะคะ จริงๆตี 6แล้วตื่นแล้ว ดึกนอนดึก โอ้ยยุงเยอะเมื่อกี้ตอนเรามาเห็นนะแกวิ่งไปรอบนึงนะนี่มันน้ำมาแต่เช้าเนี่ยอันนี้ตอนตี 7นิดๆเอง เห็นแกออกจากบ้านแต่ตี 7เมื่อวาน มาไม่ได้ จริงๆ จะรอให้แล้งกว่านี้แหละให้แห้งกว่านี้แหละแต่พอดีพี่ผู้จัดการโทรบอกว่าแกทำแหนกสับปะรดเสร็จแล้วเดี๋ยว เนี่ยเข้ามา ให้เลยได้ไหมบอกว่าได้มันเสร็จงานแล้วเข้ามาได้เลยแต่ว่าปัญหาคือเราบอกว่า พี่มันไม่แห้งมากอ่ะมันจะ ไม่ค่อยลึกนะ แกบอกไม่เป็นไรเพราะว่า ให้แค่ได้แค่ไถอ่ะปลูกสับปะรด เพราะว่าแกทำแหนกสับปะรดมาแล้วอะไรเงี้ยกลัวมันจะ เสียหาย แกบอกไม่เป็นไรโอเคไม่เป็นไรเขาไม่เป็นไรนะคะ แล้วนี่เขาจะลง3 จาน2 รอบไม่ลง7 จานนะคะลง3 จาน2 รอบเดี๋ยวลงขวาง แต่กล้องเสียงไม่ค่อยนี้เท่าไหร่เพราะว่า ยังไงอะ ช่วงนี้ ไม่ค่อยดีภูมิแพ้กำเริบ อากาศด้วยแหละ เนี่ยไม่ค่อยลึก ห่อจานด้วยนะคะเนี่ย ไอ้น้าแกเอานู่นมา ดินมันยังไม่แห้งดี ห่อจาน ไม่ได้เอามา ไอตัวแซะ จาน เนี่ย ดินมันยังเปียกๆอยู่นะคะแต่ว่านั่นแหละเขารีบ ไอ้ใจเราอ่ะก็อยากจะแบบ ให้มันแห้งกว่านี้ก่อน ไม่รู้ ชิมต้องดูก่อนนะ อันนี้เวทอ่ะจริงๆมันมีนะคะแต่ว่าพังไปแล้ว สารภาพเลยก็ได้ คนขับคนเก่าอ่ะจริงๆของใหม่นะมีนะแต่ว่าพอมันหลวมก็เลยถอดออกไม่ต้องใส่แล้ว ซื้อมาใหม่แล้วมาใส่หลังจากคนเก่าออกก็ซื้อมาใหม่มาใส่มันหลวมน็อตไอ้นั่นไม่ค่อยอยู่น้าก็เลยบอกไม่เป็นไรผมไม่นี่ได้ control ได้ก็โอเคได้คนเก่าขับมีคนถามหลายๆคนแล้วเขาบอกว่าตอนเลี้ยวอ่ะน่าจะไม่ยกหาง ไอ้เวทอ่ะมันก็เลย ไอ้นี่ไปอะไรเงี้ย มันเป็นปัญหาตั้งแต่คนเก่าแล้วไม่ได้โทษเขาหรอกแต่ว่า พูดยาก ไม่มีใครใส่ใจด้วยแหละเพราะว่าไว้ใจคนขับรถเลยไงมัน ยุ่งกันทั้งเพ ไม่มีใครรู้เรื่องรถ รู้แต่ว่ามีรถ เจ้าของรถนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้มีใครรู้ว่าต้องแบบไหนยัดคนขับรถทั้งเพเลย แม้แต่ปัจจุบัน ก็เป็นหน้าที่ของคนขับหมดเลย คือไม่ทำเท่าเขา แต่นั่นแหละแต่นะคนขับคนนี้คือแก พอตอนเย็นแกอยากจะได้แกเขียน เวลาชั่วโมงทำงานอ่ะแกจะ เจาะจงเลยทำบัญชีมาว่า วันนี้ไปแปลงนี้นะกี่ชั่วโมงนะอะไรเงี้ย ลงวันที่แล้วก็เขียน แปลงแล้วก็ ชั่วโมงมา แต่คนเก่านี่คือ วันที่แล้วก็ กาที่ปฏิทินด้วยนะวันที่แล้วก็เขียนเลขที่ตรงปฏิทินนั่นแหละค่ะว่ากี่ชั่วโมง แต่อันนี้เขาเรียบร้อยอยู่ภรรยาทำให้ เรียบร้อย อย่างมาแปลงนี้ปุ๊บน้าแกก็จะไปลงตอนส่งบัญชีนะคะ ตอนส่งบัญชีสิ้นเดือนแกจะส่งบัญชีทีนึง แต่น้าเนี่ยนะบัญชีนะถ้าไม่ทวงนะ ไม่ค่อยส่ง ดองบัญชีค่ะ เป็นประเภทที่แบบไม่ร้อนเงิน บางทีแกส่ง โอ๊ยวันที่ 7ที่ 8อะไรเงี้ยต้องทวงต้องบอกเฮ้ยส่งบัญชีได้แล้วนะ มีรอบหนึ่งนะแกบอกชั่วโมงแกได้น้อย ช่วงหน้าฝนมาแรกๆค่ะมาแรกๆแกมาปีละ2 ปีมั้งฝนเยอะแล้วแกยังไม่รู้ที่รู้ทางยังไม่อะไรมากมายแกก็แบบฝนตกเยอะ แกไม่ส่งทางนั้นนะบางทีอะ2 เดือนแกส่งทีนึงแกบอกแกจะได้ชั่วโมงน้อย แกเลยไม่ส่ง แล้วแต่แกว่า โมนานแล้วตอนนี้ก็หลายนาทีแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เชียร์90ขอบคุณพี่ที่กดติดตามนะคะขอบคุณคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ แต่ต้องผิดพลาดอะไรขออภัยด้วยนะคะยักษ์ใหญ่เชียร์90สวัสดีค่ะโอ้วันนี้เขามีขี่จักรยานเนี่ยตะกี้ไปชุดหนึ่งแล้ว10 กว่าคัน ข้างนอกค่ะข้างนอก